นี่นะครับสรีระของหลวงตานะครับหลวงตาขึม นะครับวัดผักขะ อำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สรีระของหลวงตานี่ ท่านมรณภาพได้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับก็ 6-7 ก็นานแล้วแหละครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนคนนอนหลับนะครับเหมือนคนนอนหลับ ดูสิครับไม่มีอะไรเลยนะครับคือไม่ดำไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ หลวงตาท่านเคยบอกผมไว้นะครับท่านบอกว่า พ่อตายนะครับท่านใช้คำว่าตายเลยนะครับท่านว่าพ่อตายนี่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะไอ้นายนะครับ ท่านบอกใบ้ให้เลยนะครับ เป็นดังคำท่านพูดนะครับท่านพูดไว้นะครับ ท่านบอกว่า ต่อไปนี่ของของพ่อนะไอ้นาย อีก 2-3 ปี5 ปี10 ปีไปหน้านี่ยิ่งจะหากันท่านว่า ยิ่งจะมีค่ามากนะครับท่านว่าแบบนี้นะครับนี่ท่านบอกกับปากผมนะครับ กับตัวผมเองเลยนะครับท่านพูดเองนะครับไม่ใช่ว่านั่งเทียนเขียนอะไรนะครับ วัตถุมงคลของหลวงตานี้มีประสบการณ์นะครับมากมายนะครับ ก็สุดพรรณนานะครับเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับสรีระท่านนะครับ ยังนอนอยู่เหมือนคนนอนหลับนะครับนี่ เหมือนคนนอนหลับเลยนะครับนี่นะครับดูสิครับดูนะครับ นี่ครับเหมือนคนนอนหลับนะครับนะครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับเหมือนคนนอนตั้งแต่วันแรก จนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลวงปู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับหลวงตาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ พามาเที่ยวชมนะครับพามากราบหลวงตานะครับ ก็นี่นะครับให้เห็นนะครับบรรยากาศ ภายในวัดนะครับนี่ครับ นี่หลวงตารูปเหมือนท่านนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ห้องท่านนะครับ แต่ก่อนเราวัตถุมงคลเราจะปลุกเสกในห้องนี้ทุกครั้งนะครับ ก็จะอยู่แต่ในห้องท่านนะครับของเรา ไม่เคยเสกในโบสถ์เลยสักครั้งนะครับ หลวงตาจะ สั่งผมว่าพ่อจะเสกเดี่ยวนะของพ่อ ไม่ให้ใครเสกด้วยนะครับจะอยู่ในห้องนี้ตลอดนะครับเสกเป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับ ทุกรุ่นนะครับเป็นเดือนก็มีนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศภายในวัดก็เงียบเหงานะครับ นี่นะครับรูปเรานะครับ
ลมมาเย็นเหมือนเดิม
ถวายรถตู้เรานะครับ ผลงานของเรานะครับ นี่นะครับผลงานเรายังอยู่นะครับ รถตู้ของเราก็ยังอยู่นะครับไม่ใช่ ว่า เราไม่อยู่นะครับรถตู้ของเรา นู่นนะครับจอดอยู่นั่นนะครับ มาซูมให้ดูนะครับ ยังอยู่นะครับ นะครับ วัตถุมงคล ของกลุ่มเรานะครับออกมาไม่เยอะนะครับแต่เรามีผลงานนะครับชัดเจนนะครับ ให้เห็นให้สัมผัสได้นะครับ
หลวงตาร้อนหลวงตาเย็นเหมือนเดิมนะแล้วก็บรรยากาศอะไรเหมือนเดิม
ลมมานะครับ เรามานี่ลมมานะครับตอนแรกไม่มีลมนะครับ
นะ
แปลกนะครับ
น่า แปลกลมมาเลย
ตอนเรามาเดินเข้าไปถ่ายวิดีโอ ตะกี้นี่ยังไม่มีลมนะครับ แต่ตอนนี้ลมมาแล้วเย็นเลย
เออ
แปลกแปลก เป็นอะไรที่หลวงตาท่านรับรู้เลยนะ <laughs> นี่
ถามพระอาจารย์ดูเพิ่นจะเอามาไว้ข้างนอกหรือเปล่าคะจะเอาหลวงตามาไว้ไหมคะ
ปกตินี่ ไม่มีลม
ตรงไหนคะตรงนี้หรือตรงข้างหน้า
อ๋อจะเอาหลวงตาไว้ศาลานี้
อ๋อจะเอาหลวงตามาไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยเตรียมข้างนอกก่อน
สีเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ว่าจะเอาสีมาถวายอยู่ค่ะ
เขาจะเอาหลวงตามาไว้ข้างนอกนี้นะครับ
คือจะอยู่ในนี้ใช่ไหมคะให้รอดได้
ใช่
ให้รอดได้นะคะทีนี้ให้รอดได้
ดีแล้วให้หลวงตาเขาได้ลอดใต้โลงนะครับ
อ๋อเนี่ยตรงนี้เลย
เลยก็ดีแล้ว
จะได้ใกล้ชิดสำหรับคนที่นั่นจะได้ใกล้ชิดเพิ่นเนาะ อยากกราบอยากอะไรนะ
นี่นะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ เงียบเหงานะครับไม่มีคนมานะครับ นี่นะครับ เขาจะเอาหลวงตามาไว้ในข้างในนี้นะครับ ตำราคาถาหลวงตาไม่รู้อยู่ไหนนะครับ หลวงปู่หลุนมอบให้หลวงตานะครับ ท่านว่าแต่หลวงตาขึมนี่ท่านบอกว่าท่านเผาแล้วท่านว่าแบบนี้เผากับตัวท่านเลยท่านว่าเผาไปแล้ว ท่านว่า พ่อเป็นคนเผาเองท่านว่า เผาแล้วก็เก็บเศษเถ้าไว้ท่านว่า อันนั้นห้องน้ำกลุ่มเราสร้างถวายนะครับร่วมกันนะครับ เป็นปัจจัยจากเบี้ยแก้และก็ตะกรุดนะครับ รุ่น3นะครับ ตะกรุดของกลุ่มเรานะครับนี่เห็นไหมครับ ผลงานเราเป็นที่ประจักษ์นะครับนี่ชัดเจนนะครับผลงานของกลุ่มเรานะครับ ก็เรียกได้ว่า สร้างเสนาสนะถาวรวัตถุให้วัดนะครับ ไม่ใช่มีแต่วัตถุมงคลนะครับ หลวงตาท่านว่าการที่จะสร้างวัตถุมงคลขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านว่าต้องทำให้วัดด้วยท่านว่า สร้างให้วัดด้วยมันจะขลังท่านว่าเทวดาเขาก็จะมาช่วยท่านว่าครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วเขาก็จะมาช่วยนะครับ อานิสงส์มันได้ท่านว่าอานิสงส์ได้มันก็ขลังท่านแบบนี้ ทำอะไรไม่ขลังมันก็ขลังครับท่านว่า เขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือได้อานิสงส์นั่นแหละครับอานิสงส์จากการสร้างการทำนั่นแหละครับ คือนี่คือสาเหตุที่ เราต้องสร้างนะครับสร้างให้วัดให้ศาสนานะครับ ถ้าเราไม่สร้างก็ไม่มีประโยชน์นะครับ วัตถุมงคลก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมเรามีผลงานเห็นไหมครับรถตู้ของเรานะครับนี่ ไปดูนะครับ นี่ครับ เอาไว้ใช้ในกิจของสงฆ์นะครับกิจการของสงฆ์ชัดเจนนะครับยังอยู่นะครับสีลอกแล้วนะครับ ซีดแล้วนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ เลขทะเบียนยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ รถตู้ของกลุ่มเรานะครับถวายนะครับ เขาบอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ เรา พูดให้น้อยนะครับทำให้มากนะครับ ของจริงต้อง พูดน้อยทำมากนะครับ จงเป็นตัวจริงนะครับจงเป็นผู้สร้างที่ สร้างประโยชน์ให้วัดให้ศาสนานะครับ แล้วสร้างความเข้มขลังนะครับให้วัตถุมงคลนะครับ เวลาทำอะไรก็ขลังก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ เราทำจริงนะครับพูดจริงทำจริงนะครับ <laughs> ไม่เยอะนะครับวัตถุมงคลกลุ่มเราไม่เยอะนะครับ แต่ของเรานี่ผลงานเรา เยอะนะครับชัดเจนนะครับเยอะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ผมเพิ่งออกจากห้องน้ำมาตะกี้นี่เองนะครับ ถือว่าได้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่ครับศาลานะครับ เงียบอยู่นะครับ ครูบาอาจารย์นี้ ที่เสกดูดพิษได้นะครับ หลวงตาท่านว่า สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <laughs> ครับแม่ หลวงตาท่านว่าที่เสกดูดพิษได้นี่ มีพ่อเด้อท่านว่าพ่อ ยังไม่เห็นใครนะครับท่านกักไว้นะครับแต่หลวงปู่หลุนนี้ท่านก็ทำได้นะครับ ได้ตำรามาจากหลวงตาขึมนี่แหละครับมอบตำราให้กันนะครับ นี่ครับ เขามากันนะครับ มากราบสรีระหลวงตานะครับ น้องหลวงตานะครับน้องหลวงตา มันแปลกนะครับตอนเดินเข้ามานี้ไม่มีลมนะครับ พอผมเดินเข้ามาถึงตรงเนี้ย เริ่มไลฟ์สดนะครับลมมามันถือว่าเป็น ท่านรับรู้รับทราบจริงๆนะครับมันเย็นสบายเลยนะ <laughs> มันเย็นสบายเลย ตอนแรกนี่ร้อนร้อนร้อนมากเลย ก็เลยว่าแปลกนะครับหลวงตานี่เย็นนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆตอนแรกนี่ไม่มีนะไม่มีเสียงเลยเงียบกิ๊บไม่มีลมไม่มีอะไรเลย นี่ลมสบาย <laughs> มันไม่ธรรมดานะครับ บอกแล้วหลวงตาไม่ธรรมดานะครับ หลวงตาเราไม่ธรรมดาครับปรมาจารย์นะครับ โอ้ คุณแม่เอาน้ำมาให้นะครับคุณยายเอาน้ำมาให้
เราจะทาสีกับคุณยายด้วย
เออ
โอ้ยแม่กันหาไปจะไปจังไดขอคนน้องพอ
ค่ะ ทาสีก่อนคุณยายเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอะไรก็แค่
เดี๋ยว เจ้าคณะภาคเพิ่นมาเจ้าคณะภาค10เพิ่นมาเนาะ
เอาทา มอบให้คุณยายเลยเอา
เราร่วมทาสีก่อนเพราะว่าเราจะย้ายนะคุณยายจะย้ายหลวงตานะคะไปไว้ตรง
จ้าจ้า
ฝั่งข้างหน้า
จ้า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 
เพื่อที่จะให้อะไรนะคุณยาย
ให้ญาติโยมมาได้รอดมาได้เขาสัมผัสผู้ใดเพิ่นมาทางใกล้เพิ่นอยากสัมผัสหลวงตาอยากเข้าใกล้
อยากเข้าใกล้อยากใกล้ชิดได้
อันนี้ก็
อืม
จะกราบอยากไหว้ แม่นั่นเจ้าคณะภาคมาว่าแม่ว่า แม่ก็อายุหลายแล้วแม่บ่อยากเอาไว้แม่อยากเผา เดือดร้อนอะไร ถ้าเพิ่นมาถามคิดถามอยาก ถ้าเผาไปบัดมิดเลย ผู้ใดมีปัญหาให้ไปถาม ให้ผ่านหลวงตาก่อน ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพ
เจ้าคณะมาจะนั่นดูแลเอง
เจ้าคณะภาค 10เพิ่นก็เลยให้มาเฮ็ด ว่า ลูกศิษย์ลูกหาเราบ่อืด ผู้มาไก่มาไกล ผู้ศรัทธา ผู้บ่ทันฮู้ว่าเรามรณะหรือจังใดก็มากอะบ่ได้กราบได้ไหว้
เขาก็จะดีใจไงคุณยายว่า
จ้าจ้าจ้าเพราะ
ท่านยังอยู่อยู่นะ
จ้า
อันนี้นะคะเราก็จะร่วมทาสี
เออทาสี
จะย้ายสรีระหลวงตา
ขาวจ้าจ้า
ครับสาธุครับ
ทาสีขาวใช่ไหมคะคุณยายค่ะ
จ้าสีขาว
ขาดเหลืออะไรค่อยแจ้งเรานะคะคุณยายเด้อ
โอ้ย คุณพระคุณอย่างสูงค่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆ
สาธุครับครับ
สาธุเด้อคุณ
ลูกเอ
ครับ
ยายเด้อได้ทาสีแล้ว
้ย คุณคำคุณสู้
ครับโอเคโอเคสาธุ
ทำมาค้าขึ้น เศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อลูกเด้อ
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
ถ่ายภาพนิ่ง
ร่ำให้
ไอเดีย
ไอเดีย
รวย
ถ่ายภาพนิ่งให้แม่หน่อย
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
มาลูกมา
ได้มาสาธุกับคุณยายได้ทาสีเคลื่อนหลวงตา
เออ เออ
หลวงตาจะ
กิจกรรมก้าวหน้า
ก็คือจะย้ายหลวงตานะครับให้คนรอด
เออให้ร่ำรวย
ให้คนรอดได้นะครับ
คิดอะไรให้สมปรารถนาทุกอย่าง
อ่ะ
ครอบครัวมีสุขเด้อลูกเด้อ
ถ่ายรูป
ไอเดียอย่ามานั่ง
สาธุไอเดียไปถ่ายใกล้ๆเลย
อ๋อป้านะสองซูมได้ป้าด้วย
เจ้าก็มีสุข
สาธุป้าก็ด้วย
หลาย
ถ่ายแนวตั้งด้วย
ขอบคุณมากมาก
ทาสีเครื่องหลวงตา
สาธุครับ
จ้า
พ่อใหญ่ซอยทาสีพ่อใหญ่เหรอเด้อ สิได้ทาสีสิได้งามๆพ่อใหญ่
บริวารเสียนะคุณยาย
อืม
เป็นรักหลวงตาเหมือนเดิมไอเดีย คุณยายไปไอ้อิงฟ้าจับแม่ก็มันเดี๋ยวมานั่งอยู่หลังนั่งยังสิได้ ได้นะ ได้ไหม ได้มากเพราะว่าได้บุญมหาศาล เพราะว่าหลวงตาก็เป็นพระ
นี่นะครับ ประวัติหลวงตานะครับ นี่นะครับ เกิดเมื่อ 25 สิงหา 2490 นะครับนี่ครับ ประวัติหลวงตานะครับนี่ ก็ เขาจะย้ายหลวงตามานะครับ <laughs> มาไว้ข้างนอกนะครับเพื่อให้คนรอดได้นะครับก็ดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ได้กราบได้ไหว้สัมผัสกันนะครับ เขาก็ทาสีนะครับ ทาสีกันซ่อมแซมกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ